สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับพ่ออยากให้กำลังใจในโอกาสที่เรากำลังเผชิญกับวิกฤตไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งมันส่งผลกระทบไปยังมนุษย์ทุกๆคน กระทบไปยังสรรพสิ่งในโลกของเรา วิกฤตนี้เป็นโอกาสสำหรับจิตวิญญาณของเราที่จะได้คิดพิจารณาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเข้าเฝ้าพระเจ้าเข้าพึ่งพระบารมีของพระเจ้าจริงๆจังๆสักที แต่ก่อน เราอาจจะพึ่งพา สารพัดเทคโนโลยีพึ่งตัวเองพึ่งความรู้พึ่งอะไรก็ตามแต่เราลืมพระเจ้า และณโอกาสนี้เราจงเข้าพึ่งพระเจ้าเถอะครับ พึ่งพระองค์ด้วยความหวังและความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในพระเจ้า เพราะไม่อยากให้เราจะต้องรู้สึกอิดโรยกับมัน ภาษาอังกฤษในตอนนี้ในช่วงนี้นะครับจะมีคำหนึ่งซึ่งเราจะเห็นได้ตามข่าวตามเว็บไซต์อะไรต่างๆมากมายคำว่า languishing มันคือความเฉยเมยมันคือความอิดโรยมันคือความเฉื่อยชาไปเรื่อยๆในจิตใจของเราบางทีเราก็รู้สึกอึนๆมึนๆกับความคิด กับตัวของเราหรือทำวันๆหนึ่งก็แค่ผ่านๆไปเท่านั้น ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้มองเห็นคุณค่าไม่มีเป้าหมาย พี่น้องครับและนั่นมันคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราจริงๆ พ่อขอพลังขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงอยู่ในพี่น้องทุกๆท่าน พี่น้องเรามาร่วมกันครับร่วมกันอธิษฐานภาวนา ร่วมกันได้ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ช่วยเหลือเราให้หัวใจของเรานั้นจงมีความชื่นชมยินดีไม่อิดโรยและก็ไม่เหน็ดเหนื่อย จิตใจของเราไม่เหน็ดเหนื่อย จิตใจของเราจึงเต็มไปด้วยความหวังและคำภาวนาและก็คำภาวนาไม่ใช่แค่ตัวเองแต่เป็นภาวนาให้กับคนอื่นให้กับโลกของเราให้กับทุกๆสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น พี่น้องวันนี้พ่อยก ข้อความจากบทจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปีในบทที่4ตั้งแต่ข้อที่4ถึงข้อที่9มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องในวันนี้ครับ จงชื่นชมในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาเถิด ข้าพเจ้าขอย้ำอีกว่าจงชื่นชมเถิด จงให้ความอ่อนโยนของท่านทั้งหลายปรากฏแก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาใกล้แล้ว อย่ากระวนกระวายใจถึงสิ่งใดเลย จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบถึงความปรารถนาทุกอย่างของท่านโดยคำอธิษฐาน การวอนขอพร้อมด้วยการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินสติปัญญาจะเข้าใจได้นั้นจะคุ้มครองดวงใจและความคิดของท่านไว้ในพระคริสตเยซู ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย สิ่งใดจริง สิ่งใดประเสริฐ สิ่งใดชอบธรรม สิ่งใดบริสุทธิ์ สิ่งใดน่ารัก สิ่งใดควรยกย่อง ถ้ามีสิ่งใดเป็นคุณธรรมถ้ามีสิ่งใดน่าสรรเสริญ ท่านจงพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยการใคร่ครวญเถิด สิ่งต่างๆที่ท่านได้เรียนรู้ ได้รับฟัง และได้เห็นในตัวข้าพเจ้านั้นจงนำไปปฏิบัติเถิด และพระเจ้าแห่งสันติจะสถิตอยู่กับท่าน พี่น้อง ให้เราได้ร่วมใจกันภาวนาสำหรับวิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโลกของเรา ให้จิตใจของเราอย่าอิดโรย ให้จิตใจของเราอย่าเมินเฉยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่จงตั้งใจและใช้ชีวิตอย่างผู้ที่มีความชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยม อย่างมีความหวัง ข้าแต่พระเจ้า พวกลูกขอวิงวอนขอ สำหรับโลกของลูก ขอสำหรับบุคคลที่มีความวิตกกังวล ขอให้สำหรับบุคคลที่มีจิตใจที่เย็นชาเมินเฉยไม่ใส่ใจ ขอภาวนาให้กับสำหรับผู้ที่ใกล้ตายและสำหรับผู้ที่กำลังเกิดใหม่ ภาวนาสำหรับบุคคลทั้งหลายที่กำลังมีความทุกข์ยาก ทั้งภายนอก คือการใช้ชีวิต และก็ทั้งภายในจิตวิญญาณของเขา ขอให้จิตใจความคิดอารมณ์ร่างกายของเขาได้ถูกเติมเต็มด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด อาเมน ขอพระมารดามารีพระมารดาของพระศาสนาจักรช่วยเสนอวิงวอนพระเป็นเจ้า เพื่อพระศาสนาจักรและเพื่อโลกของพวกลูกด้วย วันทามารี เปี่ยมด้วยพระสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน และขอให้ทุกสิ่ง เป็นที่ ได้รับการสรรเสริญสำหรับพระนามของพระองค์ ขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ